สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการจับประเด็นข่าวร้อนประจำค่ำคืนวันจันทร์ที่ 20 เมษายน 2558 วันนี้คุณผู้ชมติดตามข่าวสารไปพร้อมกับผมพลวัฒน์ผู้พิพัฒน์ครับ จับประเด็นข่าวร้อนในวันนี้นะครับเราเริ่มต้นกันที่ที่ประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือว่าสปช.ได้พิจารณาร่างรัฐธรรมนูญร่างแรกนะครับขณะที่ประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนั้นย้ำชัดเจนนะครับบอกว่าไม่มีการทำพิมพ์เขียวอย่างแน่นอนและพร้อมที่จะชี้แจงเหตุผลของการออกแบบการเลือกตั้งใหม่ครับ การประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาติวันนี้พิจารณาร่างรัฐธรรมนูญร่างแรกที่คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญพิจารณาแล้วเสร็จทั้ง 315 มาตรา
ประการแรก
ในวันแรกนี้นะครับนายบวรศักดิ์อุวรรณโณประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ
หลังจากงานกับคณะกรรมาธิการวิสามัญประจำสภาปฏิรูปแห่งชาติทั้ง 18 คณะ
ได้นำเสนอภาพรวมว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับก็เป็นไปตาม 4 เจตนารมณ์ด้วยกันก็คือการสร้างพลเมืองให้เป็นใหญ่
บางครั้งถ้อยคำก็เป็นเรื่องเทคนิคการบัญญัติกฎหมาย มาธิการวิสามัญเสนอเปรียบเทียบมาในเอกสารประกอบที่แจกให้กับท่านสมาชิกด้วย
การเมืองใสสะอาดและสมดุลหนุนสังคมที่เป็นธรรมและนำชาติสู่สันติสุขพร้อมกับยืนยันว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่มีการจัดทำพิมพ์เขียวพร้อมกับระบุว่าการเลือกตั้งระบบปาร์ตี้ลิสต์จะนำไปสู่รัฐบาลอำนาจนิยมนะครับที่มีเสียงเด็ดขาดข้างมากอันนี้คือแบบเก่าจึงจำเป็นต้องออกแบบระบบการเลือกตั้งใหม่
ตามที่ท่านประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญแห่งสภาปฏิรูปแห่งชาติ ที่ สมัครเข้ามาทำหน้าที่นี้ เพื่อการและเสรีภาพ ด้านต่างๆและกำหนดบทบาท
ให้เป็นหลักสากลแล้วก็คำนึงถึงเงื่อนไขของสังคมไทยเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเหมือนกับรัฐธรรมนูญในปี
ให้รัฐมีหน้าที่ในการประกัน สิทธิ เสรีภาพที่ในหลายประการ
2540 แล้วก็ปี 2550 ดังนั้นจึงต้องมีการนำระบบการเลือกตั้งแบบสัดส่วนผสมแบบเยอรมันมาใช้ทั้งนี้เชื่อว่าในการอภิปรายทั้ง
ทั้งนี้เพื่อสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียว บางครั้งถ้อยคำก็เป็นเรื่องเทคนิคการบัญญัติ ดังนั้นในการออกแบบระบบการเมืองใหม่ตามรัฐธรรมนูญนี้
7 วันจะได้รับฟังข้อเสนอเพื่อให้เราได้รัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดมาครับ
จึงต้องรู้ทั้งหลักสากลและวัฒนธรรมการเมืองไทย ทำให้ผู้ร่างหันมาเลือกใช้มาตรการสองทางคือ 1. ทำให้รัฐบาลไม่ใช่รัฐบาลเสียงข้างมากเด็ดขาดเป็นเผด็จการเพราะอำนาจนิยมอีกต่อไปได้ และ 2. ทำให้พลเมืองเป็นใหญ่ ให้ความสำคัญกับการเมืองภาคพลเมือง ซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่แท้จริง เพื่อค้านกับการเมืองภาคนักการเมือง ซึ่งเป็นผู้ทำการแทนพลเมืองเท่านั้นเพื่อการสร้างกลไกต่างๆในการ
คุณผู้ชมครับการอภิปรายในวันนี้นะครับอยู่ในหมวดว่าด้วยสิทธิของประชาชนซึ่งสมาชิกสปช.ส่วนใหญ่สนับสนุนกระบวนการยกร่างรัฐธรรมนูญของคณะกรรมาธิการที่เป็นไปอย่างเปิดเผยแล้วก็รับฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่ายแต่เป็นห่วงครับในเรื่องของการตั้งสภาตรวจสอบภาคพลเมืองประจำจังหวัดตามมาตรา 77 ซึ่งเป็นองค์กรที่เกิดขึ้นใหม่ตามรัฐธรรมนูญเกรงว่าหน่วยงานดังกล่าวนั้นจะมีหน้าที่ซับซ้อนกับหน่วยงานเดิมที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบอยู่แล้วครับ ในความเห็นของนายอลงกรณ์พลบุตรเลขานุการคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการสภาปฏิรูปแห่งชาติวันนี้บอกว่าวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งเป็นวันพิจารณาวันที่ 2 จะเข้าสู่การอภิปรายในภาค
สุดท้ายก็คือปัญหาความ บทสุดท้ายคือการแก้ไขเพิ่มเติมแล้วก็แหวกแนว
2 ผู้นำการเมืองที่ดีแล้วก็ระบบผู้แทนที่ดีมีสปช.แจ้งความจำนงขออภิปรายกันเป็นจำนวนมากทางนี้คาดว่าจะใช้เวลาการอภิปรายในภาคดังกล่าวจำนวน 2วันก็คือวันที่ 21ถึง 22 เมษายนนี้ครับขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรียังไม่ยืนยันว่าจะมีการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญหรือไม่ต้องรอให้ผ่านขั้นตอนการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญร่างแรกก่อนของสภาปฏิรูปแห่งชาติจากนั้นต้องรอว่าคณะกรรมาธิการยกร่างจะมีการปรับแก้ในเนื้อหาตามความเห็นของฝ่ายต่างๆหรือไม่
เหาะเหินเดินลงกาก็คือ ประการที่สองก็คือเครดิต ขออภัยที่ส่วนนั้น สถานของประเทศของเรา ย่ำเท้าอยู่กับที่ ฉบับนี้นั้น จะนำประเทศไทยไปฉันของประเทศของเรา ย่ำเท้าอยู่กับที่ การพัฒนา ประการที่สองก็คือ
อย่างไรก็ตามขณะนี้ประเทศต้องการการปฏิรูปดังนั้นรัฐธรรมนูญจึงต้องมีความพิเศษ
กลางที่ไม่แตกแยก หรือความ
ในประการแรก
โดยมีเรื่องเกี่ยวกับการปฏิรูปอยู่ในรัฐธรรมนูญด้วยครับ อีกหนึ่งประเด็นร้อนนะครับตามต่อกับการแก้ไขปัญหามาตรฐานการบินพลเรือนของไทยครับวันนี้นายกรัฐมนตรีระบุว่ารัฐบาลจะมีการแบ่งเกรดสายการบินนะครับหากว่าสายการบินใดนั้นไม่ได้รับมาตรฐานที่ถูกต้องที่เหมาะสมนั้นก็จะให้งดบินครับส่วนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับเตรียมที่จะเดินทางไปชี้แจงกับองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือว่า ICAO ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการแก้ปัญหามาตรฐานการบินพลเรือนของประเทศว่าได้แบ่งการทำงานออกเป็นระยะก็คือระยะเร่งด่วนที่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้สามารถทำการบินได้ไม่ส่งผลต่อการบินและความเชื่อมั่นซึ่งได้ให้กระทรวงคมนาคมไปทำความเข้าใจกับองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือว่า ICAO และประเทศต่างๆแล้วนอกจากนี้จะมีการตรวจสอบ เรื่องของสายการบินนะครับ70 สายการบินด้วยกันว่าดำเนินการถูกต้องตามมาตรฐานหรือไม่เพื่อจัดแบ่งเกรดของสายการบินสายการบินใดที่ดำเนินการไม่ถูกต้องก็จำเป็นที่จะต้องระงับการบินขณะที่ในระยะยาวจะแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการบินทั้งระบบทบทวนการบินของสายการบินต่างๆที่ยังไม่เรียบร้อยตลอดจนการออกกฎหมายและหน่วยงานรองรับให้เป็นไปตามมาตรฐานขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศครับ วันนี้พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงเพิ่มเติมครับบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสั่งปรับแผนการแก้ไขข้อบกพร่องเพื่อปลดล็อกปัญหาข้อบกพร่องที่มีนัยสำคัญจากโครงการตรวจสอบและกำกับดูแลความปลอดภัยสากลของ ICAO หลังจากได้รับรายงานจากพลอากาศเอกประจินจันตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมว่าทาง ICAO ยังไม่พอใจกับแนวทางแก้ไขปัญหาดังกล่าวของไทยในช่วงที่ผ่านมาเนื่องจากพบปัญหาหลายประการไม่ว่าจะเป็นจำนวนสายการบินที่จดทะเบียนในประเทศไทยเมื่อปี 2548 นั้นมีจำนวน 12 สายการบินเท่านั้นครับแต่ว่าปัจจุบันนั้นจดทะเบียนเพิ่มขึ้นเป็น 61 สายการบินและหยุดทำการบินไปแล้ว 20 สายการบินขณะเดียวกันยังมีข้อห่วงใยจาก ICAO จำนวนมากถึง 560 ข้ออย่างเช่นการบรรทุกสินค้าอันตรายการออกใบอนุญาต AOC การฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารการบินให้มีความรู้ความสามารถทั้งนี้นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมจะเดินทางไปที่แคนาดาในวันที่ 15 มิถุนายนนี้เพื่อชี้แจงต่อ ICAO ให้เห็นถึงความจริงใจในการแก้ไขปัญหานี้มีมาตรฐานแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็คาดหวังว่าการชี้แจงดังกล่าวนั้นจะทำให้ ICAO ยอมรับมาตรการที่ถึงแม้ว่าจะล่าช้าออกไปนะครับจากกำหนดก็คือ1ถึง 1 เดือนครึ่งนั่นเองครับ สำหรับความคืบหน้าเหตุลอบวางระเบิดที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้นายกรัฐมนตรีบอกว่าต้องได้รับการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับว่าอดีตนักการเมืองรายใหญ่นั้นเกี่ยวข้องกับการลอบวางระเบิดครั้งนี้หรือไม่ครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้กล่าวถึงความคืบหน้าคดีระเบิดที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเกาะสมุยถึงแนวทางในการสอบสวนนะครับพบว่ามีอดีตนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่นั้นก็ต้องตรวจสอบนะครับว่าเกี่ยวข้องอย่างไรเนื่องจากประเด็นด้านการเมืองนั้นมีทั้งความพยายามที่จะสร้างสถานการณ์หรือว่าในเรื่องของอิทธิพลในพื้นที่
ให้ทุกประเด็นนะ อยู่ว่า
ยังไม่ได้ตัดประเด็นใดทิ้งอย่างไรก็ตามประเด็นที่ตั้งข้อสังเกตก็คือว่าการวางแผนก่อเหตุมีความซับซ้อนมากส่วนที่มีรายงานเชื่อมโยงกับอดีตนักการเมืองรายใหญ่นั้นส่วนตัวก็ได้ทราบชื่อมาจากสื่อบ้างแล้วนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่ครับ
นี่มันเป็น ทอดๆก็ต้องไปสอบต่อมันเกี่ยวอะไรกันยังไงแต่เผอิญคนในนั้นเป็นคนที่สังกัดพรรคการเมืองเก่าอยู่ในนั้นนะอดีตสสอะไรเนี่ยก็อย่ามาบอกผมพูดแล้ว ก็ตามข่าวคุณเขียนนะผมก็ดูตามนั้นนะผมก็เช็คว่าจริงหรือเปล่า เช็คกับเจ้าที่เขาก็บอกกำลังตรวจสอบอยู่นะ
พลตำรวจโทประวุฒิ ถาวรศิริโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติในวันนี้บอกว่าจากการสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์อ้างว่าเห็นใบหน้าหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการทำหน้าที่เป็นคนขับรถคันที่ใช้ในการก่อเหตุเข้ามาจอดในลานจอดรถชั้นใต้ดินของห้างนะครับโดยภาพสเก็ตคนร้ายค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เกือบ 90% แล้วแต่ก็ต้องขอมีการตรวจสอบกับพยานอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะขออนุมัติหมายจับต่อไปครับ คุณผู้ชมครับเราพักกันก่อนครู่เดียวนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อกับจับประเด็นข่าวร้อนครับ
นายกรัฐมนตรียืนยันกรณีการตรวจสอบรายชื่อข้าราชการพัวพันทุจริตให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายพร้อมระบุการปรับย้ายปลัดกระทรวงศึกษาธิการไม่ใช่เรื่องความผิดแต่เพื่อความเหมาะสมเชื่อเรื่องนี้ไม่ส่งผลต่อกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการในกระทรวงศึกษาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แถลงผลงาน 6 เดือนกระทรวงโดยเฉพาะผลงานด้านการเร่งระบายข้าวในสต็อกไปแล้วประมาณ 3 ล้านตันมูลค่ารวมกว่า 36,000 ล้านบาทและสามารถทวงแชมป์ส่งออกข้าวโลกคืนมาได้ส่วนการส่งออกในช่วง 6 เดือนที่มีมูลค่า 92,000 ล้านเหรียญสหรัฐลดลง 0.88% แต่จะรักษาตลาดหลักไว้และผลักดันตลาดใหม่พร้อมเร่งผลักดันการค้าชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านและการค้าผ่านแดนให้มีมูลค่า 1.5 ล้านล้านบาทในปีนี้ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแถลงผลงาน 6 เดือนเน้นจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาไทยเพิ่มขึ้นมีนักท่องเที่ยวต่างชาติรวมกว่า 16 ล้านคนเพิ่มขึ้น 15.42% สร้างรายได้กว่า 820,000 ล้านบาทมั่นใจว่าปีนี้จะมีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติตามเป้าหมาย 28.8 ล้านคนทำรายได้กว่า 2.2 ล้านล้านบาท
จากประเด็นข่าวร้อนในช่วงนี้นะครับมองกันไปที่กรณีของครอบครัวหนึ่งนะครับได้นำร่างไร้วิญญาณของลูกสาววัย 2 ขวบที่เสียชีวิตจากโรคมะเร็งไปแช่แข็งในสหรัฐอเมริกานะครับกับกระบวนการที่เขาเรียกว่าไครโอนิกส์นั่นเองนะครับซึ่งเขาคาดหวังนะครับว่าในอนาคตหากวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีก้าวหน้าแล้วจะสามารถไปชุบชีวิตเด็กสาวคนนี้นะครับให้กลับมามีชีวิตได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องนี้แม้ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลนะครับแต่ว่าเราก็จะมาทำความเข้าใจกันในแง่มุมของวิทยาศาสตร์นะครับว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนวันนี้ได้รับเกียรตินะครับจับประเด็นร้อนนี้กันให้ชัดนะครับพูดคุยกับนายกแพทยสภาครับศาสตราจารย์นายแพทย์สมศักดิ์โล่เลขานะครับอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอครับโอกาสไม่เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับกับการที่นำร่างไร้วิญญาณไปแช่แข็งแล้วรอว่าสักวันหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีก้าวหน้าจะสามารถชุบชีวิตให้กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้ครับ
ผมว่าปัจจุบันนะยังทำไม่ได้ต้องบอกกันในปัจจุบันนะ ที่เราทำได้เราแค่เก็บ เซลล์ที่เป็นเซลล์เดี่ยวๆหรือเซลล์เริ่มต้นเช่นว่าเอาเก็บสเปิร์มเก็บไข่หรือตัวอ่อนที่กำลังเริ่มผสมใหม่ๆอย่างนั้นเราพอเก็บได้แต่พอแบ่งเป็นอวัยวะต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยอันนี้ยากแล้ว
ครับ
ยังทำไม่ได้
ครับสมมุติว่าถ้าเกิดว่ามองไปที่อวัยวะอย่างเช่นถ้าเป็นมือครับสมมติว่ามือขาดแล้วก็นำไปแช่แข็งอย่างนี้จะสามารถนำมาต่อหรือว่าสามารถทำให้ใช้งานอีกได้ไหมครับ
ในช่วงสั้นๆเราแช่เย็นไว้
ครับ
เซลล์ยังไม่ตายอันนี้ก็มาต่อได้อันนั้นเป็นไปได้ที่แขนขาดนิ้วขาดอะไรนี่เราก็แช่เย็นไว้เฉยแต่ไม่ได้ไปแช่แข็งนะ
อืม อืมครับ
พอแช่แข็งเลยนี่มันพอเวลาแข็งแล้วน้ำเนี่ยเวลาแข็งแล้วเวลามันขยายตัว พอเวลามันอุ่นมันเนี่ยมันจะแตก ผนังเซลล์จะเสีย
ครับ
โปรตีนเนี่ยจะเสียหมดแม้กระทั่งวัคซีนที่เราไปเป็นน้ำเราไปแช่แข็งไว้ออกมาใช้ไม่ได้ต้องทิ้งหมดเลย
อืม ครับและอย่างกรณีที่นำศพหรือว่าร่างไร้วิญญาณไปแช่แข็งไว้เนี่ยนะครับความเย็นจะช่วยทำอะไรกับร่างไร้วิญญาณได้บ้างครับ
หมดนะ อันนี้น่าสนใจคือว่าที่เราเก็บทั้งหมดนี่อย่างว่าเซลล์สเปิร์มเนี่ยมันยังมีชีวิตอยู่ที่เราเก็บแต่ถ้าเราตายไปแล้วนะเก็บไว้ก็คือเก็บไว้ไม่ให้เน่า
อืม อืม
เก็บไว้ไม่เน่าเนี่ยเก็บกี่ปีก็ได้ถ้าเย็นขนาดนี้นะเก็บไป100 ปีก็ได้ไม่เป็นไรแต่อาจจะกลับมีชีวิตไม่ได้ที่ต้องเก็บขณะที่เซลล์ยังไม่ตาย
ครับ
ทีนี้สมองเนี่ย ขาดออกซิเจนประมาณ10 นาทีก็ตายแล้ว ถ้าเบื่อเด็กตายไปแล้วเนี่ยต้องมีการปั๊มให้ออกซิเจนเข้าไปในสมองตลอดเวลาก่อนที่จะไปแช่ไม่งั้นก็พอเซลล์ตายไปแล้วก็ เหมือนของตายเราเก็บเหมือนเก็บเนื้อสัตว์ที่เราใส่ตู้เย็นแช่ไว้ มันไม่เสียไม่เน่าแน่แต่ไม่ฟื้น อันนี้ก็อยู่วิธีการเก็บนะว่าจะเก็บยังไงไม่ให้ แล้วก็ตอนที่จะเอาฟื้นเนี่ยจะมีปัญหาเนี่ยถ้าเอาทั้งตัวเลยนะก็ยากที่ว่าไอ้วัตถุอย่างต้องมาเริ่มทำงานพร้อมกันเลือดต้องไหลเวียนที่มันแข็งไปแล้วเนี่ยนะแล้วเวลาเขาเก็บนี่เขาไม่ได้เก็บเลือดไว้เขาเลือดออกเนี่ยเอาใส่สารอื่นแทน
อืม ครับ
ต้องเปลี่ยนกลับเพราะไม่งั้น พอมันแข็งพอแข็งปุ๊บละลายเนี่ยเส้นไม่เลือดมันแตก มันต้องใช้อย่างอื่นแทนเนี่ย
อืม นั่นหมายความว่าถ้ามองจากวิทยาการปัจจุบันนี้แล้วเนี่ยเป็นไปได้ยากมากที่จะสามารถชุบชีวิตใช่ไหมครับ
ก็ ยังไม่ยาก ยัง ทำไม่ได้ยังยากมาก ใช่นะ ยังคิดว่าทำยังยากอยู่
ครับ
แล้วถ้าที่บอกว่าเอาเด็กตายมาแล้วมาทำนี่ มันจะยิ่งยากใหญ่มันต้องทำทันทีเลยต้องมีการเลี้ยงสมองไว้ได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็พอเซลล์ตายไปแล้วก็แช่เย็นเก็บไว้เฉยเก็บศพไว้ไม่ให้เสียไม่ให้เน่าเนี่ยเก็บได้เก็บไป
ครับ
เป็นร้อยปีก็ได้แต่ว่าเอาฟื้นเนี่ยยากครับ
ครับ ครับคุณหมอครับแต่ว่านี่ไม่ใช่กรณีแรกใช่ไหมครับก็ในต่างประเทศเองก็มีการทำวิธีการแบบนี้เยอะแยะ
โอ้มีคนเก็บนะ ใช่มันเก็บมาตั้ง30 ปีแล้วตั้งแต่เขาเก็บมาต้อง150
30 ปีแล้วครับ
ศพแล้วประมาณแล้วก็สมองเก็บเฉพาะหัวอย่างเดียวก็มีตั้ง80 ศพ
อืมครับ
ที่เก็บไว้อยู่ที่อเมริกาเนี่ยนะเก็บไว้แล้วเยอะเหมือนกัน
มันเป็นในลักษณะของธุรกิจทางการแพทย์เลยใช่ไหมครับแบบนี้
ก็เป็นเนี่ยก็อ้างว่าเอาไว้ทำวิจัยเพื่ออนาคต
ครับครับ
คือเราก็ไม่อยากจะขัดขวางนะอนาคตเนี่ยมันก็ บอกไม่ได้เหมือนกันความรู้เราความสามารถของมนุษย์เราเนี่ยมันก็ทำอะไรได้เยอะขึ้นจากอย่างที่บอกว่าไปพระจันทร์ไม่เคยคิดจะไปได้ก็ยังไปได้นะ
อืม ครับอืม
ไอ้โรคมะเร็งไอ้เอดส์ที่เราคิดว่าโอ้ต้องตายหมดเดี๋ยวนี้ก็อยู่ได้อย่างปกติเลย
อืม
ใช่ไหมเราก็ค้นพบเรื่องมะเร็งตอนนี้ก็รักษาได้ดีขึ้นสมัยก่อนเมื่อสัก40
ครับ
ปีตายหมดเดี๋ยวนี้ก็อยู่ได้นานขึ้น
ครับครับ
แล้วก็คิดว่ามันก็เป็นไปได้หลายอย่างที่เราคิดว่าไม่ได้มันก็ได้แต่
อืม
คนที่ไม่ตายเลยเนี่ยมันคิดมาต้องนานแล้วสมัยโบราณนะ
ครับ
ยังไม่ได้
อืม
เพราะว่าธรรมชาติไม่ได้ทำไว้เผื่ออย่างนี้เขาทำให้มนุษย์เราเนี่ยสืบพันธุ์กันได้
อืม อืม
ให้ชีวิตมนุษย์เนี่ยไม่สูญพันธุ์โดยการมีลูกหลานแต่ไม่ได้บอกให้เราอยู่ต่อ
ครับเป็นอมตะนี่ยังเป็นเรื่องยากอยู่
มันเป็นมันเพราะว่ามันก็เซลล์ว่าแก่ไปเรื่อยๆใช่ไหมให้มันหยุดไว้มันก็ไม่เป็นไปไม่ได้
ครับ ครับคุณหมอครับกลับมามองที่กระบวนการที่ไปแช่ศพในห้องเย็นแบบนี้นะครับเขามีค่าใช้จ่ายอย่างไรครับแพงมากไหมครับ
แต่มัน ครับ แพงที่อเมริกานี่ผมได้ดูในเว็บไซต์ที่ของบริษัทเราก็ประมาณ600,000 เหรียญนะถ้าเก็บทั้งตัวผู้ใหญ่นะ
ครับ
ก็ต้อง18 ล้านบาทนะไม่น้อย
18 ล้านบาทนี่คือต่อปีเหรอครับหรือยังไงครับ
เก็บตอนแรกไอ้ตอนปีนี้มันยังแค่น้อยแล้วมันเกี่ยค่าเก็บไปเฉยแต่ตอนแรกที่เริ่มขบวนการที่ทำเนี่ยแต่ส่วนหนึ่งก็อาจจะเงินไปทำวิจัยเลยด้วยนะไอ้เรื่อง
อ๋อ อ๋อครับ อืม ครับผมครับคุณหมอครับมองจากประเด็นนี้ที่ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศกำลังสนใจเรื่องของรูปแบบการนำศพไปแช่ในห้องแข็งแบบนี้นะครับคุณหมออยากจะฝากอะไรถึงสังคมบ้างครับให้มองเรื่องนี้อย่างไรครับ
ครับ ผมคิดว่า คือกลัวว่าเดี๋ยวจะหลงเข้าใจผิดชั่วเราจะเก็บได้ต้องบอกตอนนี้ยังไม่มีใครทำได้นะทั่วโลกและยังไม่เคยปรากฏว่าที่เก็บไว้แล้ว30
อืม
ปีที่แช่ไว้เยอะๆเนี่ยนะคนมีกลับขึ้นมาได้ยังไม่มีเพราะฉะนั้นยังเป็นความหวังที่ยังห่างไกลมาก
อืม
คนบางคนในเมืองนอกบอกอาจจะ50 ถึง 100 ปีไม่รู้จะได้ป่ะ หรืออาจจะไม่มีทางได้เลยก็ได้นะนี่ต้องเดี๋ยวไปเสียเงินทำโดยที่ว่าคาดหวังว่าพอเป็นคนโฆษณาว่าทำไม่ได้เดี๋ยวก็จะทำกันใหญ่จริงๆแล้วยังไม่ได้นะเก็บเซลล์ได้เก็บตัวอ่อนได้แต่เป็นนักคนเนี่ย
ครับ
ยังไม่มีใครทำได้นะ
อืม
อย่าไปคาดหวังนี่มันคือเราอยากจะให้มีการพัฒนานี่เราเห็นด้วย เราก็ไม่อยากจะปิดกั้นเรื่องนี้ให้มีการทำวิจัยต่อไปอนาคตเป็นไปได้ทุกอย่างที่เป็นไม่ได้อาจจะเป็นไปได้ แต่เท่าที่ดูตอนนี้แล้วสภาพปัจจุบันเนี่ยอีกผมว่าอีกสัก50 ปีก็ยังไม่ได้
อืมครับ
เพราะไม่ใช่เรื่องง่ายมันค่อนข้างจะซับซ้อนมากถ้าเป็นเรื่อง แล้ววิธีการอื่นอยากได้ลูกเนี่ยทำได้ง่ายกว่านั้นเยอะมาก
อืมครับ
แล้วเด็กอายุ2 ขวบนี่ผมเข้าใจว่าสมองนี่ยังไม่พัฒนาเต็มที่ความจำของเด็กก็ยังไม่มีเหมือนเราเด็กอายุ3 ขวบเนี่ยถามได้อดีต เรื่องเมื่อวานที่เป็นจำไม่ได้แล้ว2-3 วันก็ลืมหมดแล้วทั้งเราเวลาคิดดูว่าตอน 3-4 ขวบเราจำอะไรได้ไหมก็จำไม่ได้
อืมครับ
สมองยังพัฒนาไม่พอยัง การเจริญสมองก็ยังไม่เต็มที่ก็ยังจำอะไรไม่ได้ แทบจะไม่มีความไม่มีลูกคนใหม่ง่ายกว่า
ครับผมได้ครับวันนี้ชัดเจนมากเลยนะครับขอบพระคุณคุณหมอมากครับ
ครับ ครับโอเคครับ
ครับสวัสดีครับก็สรุปก็คือว่าในปัจจุบันนี้นะครับถ้าถามความเป็นไปได้ก็ยังคงมีน้อยมากๆถึงเกือบจะ 0% เลยนะครับแต่ในอนาคต ก็เป็นเรื่องที่ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับแต่ว่าคงจะไม่เกิดขึ้นในระยะเวลา 50 ปีอย่างแน่นอนอย่างที่คุณหมอประเมินไว้นะครับเราพักกันก่อนครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อกับจับประเด็นข่าวร้อนครับ
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติลดภาษีเงินได้นิติบุคคลที่ประกอบกิจการในเขตเศรษฐกิจพิเศษจาก20%เหลือ10%เป็นระยะเวลา 10 ปีโดยต้องไม่ได้รับสิทธิพิเศษจากการส่งเสริมการลงทุนของ BOI และต้องไม่ได้รับสิทธิลดหย่อนภาษีในกลุ่ม SME เพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนรองปลัดกระทรวงคมนาคมพร้อมรองอธิบดีกรมเจ้าท่าแถลงผลตรวจสอบสาเหตุเพลิงไหม้เรือโดยสารอ่าวนางปรินเซส 5 จังหวัดกระบี่ว่าต้นเพลิงเกิดขึ้นที่ห้องเครื่องยนต์ช่วงท้ายเครื่องมีผู้เสียชีวิต1รายเป็นนักท่องเที่ยวเด็กหญิงชาวอิสราเอลอายุ 12 ปีติดอยู่ภายในห้องน้ำระหว่างเกิดเหตุเพลิงไหม้และระเบิดขึ้นพร้อมสั่งเพิ่มมาตรการความเข้มงวดด้านความปลอดภัยและเข้มงวดให้ผู้โดยสารใส่เสื้อชูชีพก่อนขึ้นเรือทุกคนหากพบไม่ใส่เสื้อชูชีพห้ามออกเรือผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมตำรวจปคบ.เข้าตรวจสอบบริษัทบรีนาฟูลี่เฮาริ่งจำกัดมหาชนบริษัทในเครือของบริษัทยูฟันสโตจำกัดหลังพบข้อมูลทั้งสองบริษัทมีความเชื่อมโยงกันทางธุรกิจที่ดินและการก่อสร้างขณะที่ตัวแทนบริษัทชี้แจงพร้อมนำหลักฐานความไม่เกี่ยวข้องระหว่างสองบริษัทมายืนยันต่อสื่อมวลชนซึ่งตำรวจจะสืบสวนขยายผลถึงความเชื่อมโยงที่เกิดขึ้นหากพบเกี่ยวข้องกันจริงจะทำการอายัดทรัพย์สินรวมถึงดำเนินคดี
วันนี้เจ้าหน้าที่ได้ไปรื้อถอนสวนผึ้งรีสอร์ทแล้วนะครับหลังจากที่กรมธนารักษ์นั้นได้เปิดเผยว่าตรวจสอบพบว่ามีการสร้างเกินกว่าที่ได้ขออนุญาตมานะครับแล้วก็มีการรุกล้ำลำน้ำสาธารณะด้วยสำหรับการตรวจสอบการบุกรุกที่ดินของสนามแข่งขันโบนันซ่าสปีดเวย์นั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสรุปแล้วนะครับบอกว่าบุกรุกรวมกว่า 166 ไร่ครับ พันตำรวจเอกบุญเลิศวัจนะนะครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาได้เดินทางไปติดตามความคืบหน้าจากการตรวจสอบการบุกรุกที่ดินของสนามแข่งขันโบนันซ่าสปีดเวย์อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาล่าสุดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสรุปแล้วครับบอกว่าพื้นที่การบุกรุกทั้งหมดนั้นโดยสนามแข่งขันโบนันซ่ามีการบุกรุกพื้นที่ของรัฐรวมทั้งสิ้น 166 ไร่ 2 งาน 40 ตารางวา แยกเป็นพื้นที่ที่มีการออกเอกสารสิทธิ์นส3กซึ่งเป็นหลักฐานที่เจ้าของที่ดินนำมาแสดงจำนวน 5 แปลง รวมทั้งเนื้อที่ 56 ไร่ 3 งาน 2 ตารางวา ในส่วนความรับผิดชอบโดยที่ดินจังหวัดนครราชสีมาบุกรุกพื้นที่สวนป่าเนื้อที่ 35 ไร่ 2 งาน 38 ตารางวา และบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนเนื้อที่ 12 ไร่ 3 งาน 14 ตารางวา บุกรุกพื้นที่สปก.เนื้อที่ 57 ไร่ 1 งาน 42 ตารางวาด้วยกันครับและยังบุกรุกลำรางสาธารณะในเนื้อที่ 4 ไร่ 43 ตารางวาด้วย วันนี้พนักงานสอบสวนจึงได้นำเอกสารจากหน่วยงานต่างๆแล้วก็พนักงานสอบสวนนะครับได้รวบรวมหลักฐานว่ามีผู้ใดเข้ามาเกี่ยวข้องในพื้นที่นี้บ้างเพื่อให้มีการตรวจสอบกันต่อไปนะครับมีความคืบหน้า 30% แล้วครับส่วนวันนี้ครับเจ้าหน้าที่ได้นำกำลังเข้าไปทำการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างบ้านพักและสวนสนุกในสวนผึ้งรีสอร์ทอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีหลังจากที่ถูกยกเลิกสัญญาเช่าจากทางกรมธนารักษ์สาเหตุมาจากมีการตรวจสอบพื้นที่บริเวณด้านหลังรีสอร์ทติดกับภูเขาจำนวน 10 ไร่ไม่ได้มีการให้เช่าแต่มีการบุกรุกเข้าไปนะครับนอกจากนี้ยังได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านว่ารีสอร์ทแห่งนี้ทำการสร้างฝายกันน้ำไว้สูงเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ในรีสอร์ทของตนเองเป็นการเปลี่ยนแปลงทางน้ำทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคจนมีการดำเนินคดีและทางผู้ประกอบการได้ทำการปิดป้ายปิดกิจการส่งผลให้ทางกรมธนารักษ์ทำการยกเลิกสัญญาเช่าทั้งหมดเพราะว่าผิดเงื่อนไขนั่นเองครับ จังหวัดทหารบกสุรินทร์วันนี้ได้นำตัวทหารที่มีการปรากฏภาพในคลิปวิดีโอที่แชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียนะครับก็คือว่า ไม่สวมหมวกกันน็อกขณะที่ขับขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ไปมีปากเสียงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนะครับวันนี้ก็ได้ไปเสียค่าปรับตามกฎหมายแล้วนะครับขณะที่ผู้เป็นพ่อครับยืนยันว่าลูกของตนเองนั้นมีประวัติรักษาโรคที่เกี่ยวข้องกับความเครียดครับ พันเอกปรีดาบุตรราชรองผู้บังคับการจังหวัดทหารบกสุรินทร์ได้นำตัวสิบเอกประวิตรคลายโศกหน่วยวงดุริยางค์จังหวัดทหารบกสุรินทร์เข้าไปพบกับพลตำรวจตรีการพจน์ชัยสิริชาญพนาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์พร้อมกับยอมรับผิดแล้วก็แสดงความเสียใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและได้เสียค่าปรับในข้อหาไม่สวมหมวกกันน็อกและไม่มีใบอนุญาตขับขี่เป็นเงิน 400 บาทด้วยกันนะครับวันนี้ได้มีการจับมือเพื่อเป็นการขอโทษแล้วก็ปรับความเข้าใจกับดาบตำรวจอรุณพิพัฒน์อนุไพรและดาบตำรวจกฤษณพงษ์คงทนตำรวจจราจรคู่กรณีต่อหน้าผู้บังคับบัญชาของทั้งสองฝ่ายด้านนายสัมพันธ์คลายโศกบิดาของสิบเอกประวิตรคลายโศกยืนยันว่าบุตรชายของตนมีประวัติการรักษาโรคที่เกี่ยวข้องกับความเครียดตั้งแต่อายุ 18 ปีแล้วก็ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎจนอาการดีขึ้นเรียนจบและสามารถทำงานตามปกติได้แต่ว่าในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาบุตรชายไม่ได้เดินทางไปรับยาที่ต้องรับประทานเป็นประจำนะครับทำให้ ในบางช่วงนั้นมีอาการของอารมณ์ที่แปรปรวนพูดจาสับสนหงุดหงิดก้าวร้าวจนเป็นเหตุให้เสียภาพลักษณ์ของกองทัพซึ่งตนเองก็รู้สึกเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไรก็ตามพันเอกสุวัชชัยเต็งสิริกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่าย
เดี๋ยวดูใบขับขี่คุณหน่อยครับ
วีรวัฒน์โยธินจะประสานขอประวัติการรักษาของสิบเอกประวิตรคลายโศกจากโรงพยาบาลบุรีรัมย์เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาขาดยาของผู้ป่วยอีกต่อไปครับ
เป็นข้าราชการไม่มีใบขับขี่ได้ยังไงครับหมวกก็ไม่สวมนะครับเป็นข้าราชการมันผิดนะครับ ผิดวินัยด้วยนะครับ ครับผม นี่ผมทำงานทำหน้าที่อยู่นะครับ
เปลี่ยนบรรยากาศนะครับไปดูวันที่ 4 ของงานใต้ร่มพระบารมี 233 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ประจำปี 2558 ที่กระทรวงวัฒนธรรมนั้นจัดขึ้นที่ท้องสนามหลวงนะครับงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 21 เมษายนนี้วันนี้ก็มีการแสดงต่างๆนะครับแล้วก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากครับ การแสดงที่โดดเด่นของงานในช่วงค่ำที่ผ่านมาก็คือการแสดงนาฏศิลป์ดนตรี4ภาคที่ถ่ายทอดเรื่องราวของวัฒนธรรมในแต่ละภาคอันมีเอกลักษณ์สวยงามและเด่นชัดอย่างเช่นภาคเหนือนะครับเป็นชุดฟ้อนขันดอกออกฟ้อนทีเป็นการแสดงพื้นเมืองของภาคเหนือประกอบไปด้วยการแสดง2ช่วงช่วงแรกก็คือชุดฟ้อนขันดอกเป็นการฟ้อนรำบูชาพระรัตนตรัยเพื่อให้บังเกิดความสงบร่มเย็นให้แก่บ้านเมืองโดยมีอุปกรณ์ประกอบการแสดงเป็นพานขันดอกใส่ดอกไม้แล้วก็มีการโปรยดอกไม้เพื่อแสดงความยินดีในโอกาสอันเป็นมงคลช่วงชุดที่2นี้นะครับชื่อว่าฟ้อนทีครับเป็นการแสดงประกอบการถือร่มคำว่าทีภาษาไตซึ่งเป็นชนเผ่าหนึ่งทางตอนเหนือแปลว่าร่มเป็นการรำประกอบการใช้ร่มของหญิงสาวชาวเหนือในลีลาที่อ่อนช้อยสวยงามนิยมแสดงกันในงานอันเป็นมงคลต่างๆภาคกลางนะครับเป็นการระบำต่างๆนะครับชุดระบำชิงกรับกลองต่างๆนะครับแล้วก็ยังมีขบวนต่างๆมากมายสุดท้ายก็เป็นริ้วขบวนใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ของพระมหากษัตริย์ทั้ง9รัชกาลด้วยกันครับ คุณผู้ชมครับสีสันข่าวต่างประเทศวันนี้ไปดูนกแก้วตัวหนึ่งนะครับที่ร้องขอความช่วยเหลือจนมันสามารถเอาชีวิตรอดมาได้จากเหตุไฟไหม้ครับ นกแก้วหลายตัวที่ถูกเลี้ยงไว้ในบ้านหลังหนึ่งที่เมืองบอยซีมลรัฐไอดาโฮของสหรัฐนะครับได้ใช้ทักษะของเจ้าของที่สอนมันให้มันพูดขอความช่วยเหลือในสถานการณ์ที่คับขันจนพวกมันสามารถที่จะเอาชีวิตรอดออกมาได้เมื่อบ้านหลังดังกล่าวนั้นถูกเพลิงไหม้กลุ่มเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่รุดเข้าไปดับไฟได้ยินเสียงของพวกมันนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือได้พวกเขาเนี่ยตอนแรกคิดว่ามีคนติดอยู่ข้างในแล้วก็รีบเข้าไปช่วยเหลือปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านหลังที่เกิดเหตุแม้แต่คนเดียวมีเพียงนกแก้วหลายตัวเท่านั้นนะครับเมื่อนำพวกมันออกมาจากบ้านได้เจ้าหน้าที่ก็รีบไปให้ออกซิเจนเพื่อช่วยให้พวกมันหายใจได้สะดวกขึ้นส่วนสาเหตุของเพลิงไหม้ครั้งนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนครับ จากประเด็นข่าวร้อนค่ำคืนนี้ลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพไฟไหม้ป่าละเมาะที่เกิดขึ้นชานเมืองไมอามี่มลรัฐฟลอริดาของสหรัฐอเมริกานะครับขณะนี้เพลิงไหม้ได้ลุกลามพื้นที่ไปกว่า 750 ไร่แล้วก็กำลังที่จะลามเข้าไปใกล้กับร้านค้าท้องถิ่นแล้วก็บ้านเรือนของประชาชนด้วยนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับและกลับมาพบกับรายการจับประเด็นข่าวร้อนได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ำคืนนี้สวัสดีครับ